เอกสารของเราอะยังไม่เสร็จส่งวางบิลไปบัญชีเขาก็เตรียมเตรียมทำเงินอะเตรียมคิดเงินแล้วทีเนี้ยเขาต้องมารอเอกสารประกอบจากหน้างานคือจากเราใช่ไหมพอเขามาถามเราแล้วอ้าว
อืม
งานปีไหนวะเนี่ยมันหลุดไว้ตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อ่าฮะ
พอกว่าจะมาลื้อมาหามา มากอกันใหม่อ่ะ
ค่ะ
มันมันโหลดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือ process เนี้ยมันจะมีมันจะมีขั้นตอนเออมันจะมีระยะเวลาของมันอยู่ว่างานเนี้ยมันต้องจบภายในกี่วันกี่วันกี่วันนอกเสียจากว่า
อือฮึ
เขามาซ่อมเสร็จแหละแต่
เขาดูมีความสุขมากอ่ะบอก
เอาเล่าขั้นตอนให้จบ อันนี้จะเอาไปลง YouTube ไหมจะจะได้รู้ว่าขั้นตอน จะได้ไม่ต้องมาเล่าซ้ำอ๋อครับพี่ยาคูมาแล้วอ่ะ
โทรไปเลยโทรไปเลย
<coughs> ตัดเข้าโฆษณาที่ยาคูดีกว่า
ของตัวเองด้วยว่า อนุมัติหรือยังหรือหรือไม่ถ้าเกิดว่าเราเราเห็นแล้วเนี่ย มันอนุมัติเนี่ยเราก็สามารถบอกได้เลยหรือว่าบางทีเราก็ไม่ได้ดูอย่างเงี้ยคุณเหม่งก็ต้องคอยตามงานตัวเองด้วยว่าเอ้ยถึงไหนแล้วเหมือนอย่างที่เคยทำนั่นแหละถูกแล้ว
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยจะเพิ่มขั้นตอนในการไปส่งเขา
อืม
คือเราเอาเข้ามาแล้วอ่ะเราเอาเข้ามาเข้าเข้ามาแล้วเนี่ยมันจบไปขั้นหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เหลือเอาเขากลับไปส่ง ไอ้ขั้นตอนของการเอาไปส่งเขาเนี่ยก็ก็เหมือนกัน คือก็ต้องตามเอกสาร เออเอกสารในของเขานี่แหละต่างๆเนี่ย ไปส่งนี่ก็คือการทำจ่ายให้เขานะ
ค่ะ
เออนั่นแหละก็ตามเอกสารใบส่งมอบอะไรของเขาเนี่ยให้เรียบร้อยตามเอกสารจากเขานะให้เรียบร้อยคือเราต้องอธิบายให้เขาเขาฟังด้วยว่าเอกสารของเขาอ่ะจะต้องมีสองส่วน
อือฮึ
ส่วนหนึ่งอ่ะต้องส่งหน้างานอีกส่วนหนึ่งอ่ะเขาต้องส่งที่บัญชีเพื่อวางบิล อะไรอย่างเงี้ยส่งหน้างานมันต้องมีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ใบส่งมอบใบ ราคาใบอะไรของเขาอะที่เขาเคยมีตั้งแต่แรกอะนั่นแหละแล้วคุณเหม่งก็ทำส่งมาแล้วก็ ส่งมาที่ฝ่ายเราอย่างเงี้ยเราก็จะทำเอกสารในการตั้งเบิก
ค่ะ
เอกสารตั้งเบิก มันก็จะถูกส่งไปที่บัญชีบัญชีเขาก็มีบางบิลเขาก็จะเอาเอกสารสองอันนี้กระทบกันก็แปลว่าอ๋องานมันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วผ่านหน้างานมาเรียบร้อยแล้วแล้วผ่านส่วนกลางหรือว่าฝ่ายบริหารเนี่ยแอปพูฟให้ให้แล้วเพื่อมากระทบกันกับทางบัญชีบัญชีเขาก็จะทำจ่ายให้อะไรเงี้ย
อือฮึ
พูดถึงว่าไอ้ป้อมรปภชั่วคราวใช่ไหมเออถ้าอยากได้ป้อมเราก็แบบป้อมสวยๆแบบป้อมแบบ
<laughs>
ดูดี สวยสง่าแบบ เกินเกินปกอ่ะอยากได้แบบป้อมแบบเกินปกอ่ะปกของเขาแบบ สวยแต่ว่าเออเราอยากได้แบบสัก เกินเกินปกไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ นะหนึ่งอันนี้พูดถึงป้อมรปภนะ ไม่ไม่ใช่ว่าเออ
ไม่ใช่ป้อมอะไรเลยนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ป้อมอะไรไม่ใช่ มะขามป้อมอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละป้อมอืม
เออ โอเค
นี่พูดถึงป้อมรปภ
รปภนะ
ใช่ใช่ใช่
มีคำถอนหายใจ
ก็ขัดใจไง
อ๋อจะเอาสกอตไบรท์มาขัดใจ
อ่า
โอ้หนูก็นั่งเขาตั้งนานแล้วทำไม ทำไมต้องขัดใจ
คืออยากจะขัดใจ แต่พอดีว่าหาสกอตไบรท์ไม่เจอ
อ๋อ
ก็เลยขัดใจไม่ได้
โอเคเดี๋ยวหนูต้องตั้งใจฟังแล้วต้อง หนูก็งง
บางทีแบบบอกงานมาก็แบบเอ่ออยากจะขัดใจนะ แต่ว่าหาสกอตไบรท์ไม่เจอ
ทำไมอะคะ